ห้องน้ำน้องหมานะคะ ตัวนี้จะมี 2 ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ M กับไซส์ L ค่ะ ไซส์ M จะกว้าง 38 ยาว 44 สูง 16 เซนติเมตรนะคะ ส่วนไซส์ L จะกว้าง 46 สูง 19 ยาว 53 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้จะมีเป็นเสาแถมให้นะคะสำหรับน้องหมาตัวผู้ค่ะ แถมให้ทุกเซตเลยนะคะ วิธีการล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากเลยค่ะ สามารถถอดตะแกรงออกมาได้เลยค่ะ สามารถถอดตะแกรงตัวนี้มาล้างได้เลยนะคะ และยังสามารถถอดตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ จากนั้นประกอบกลับเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ใส่ตะแกรงไว้เหมือนเดิมได้เลยนะคะ จากนั้นใส่เสาให้สำหรับน้องหมาตัวผู้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการถอดล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างไซส์ M กับไซส์ L เทียบกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนไม่แน่ใจในขนาดของน้องนะคะ สามารถ inbox มาสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะ และหากลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ